ไหนบอกว่ารักนางมาลัยนักรักหนาไงแล้วไปทำไอ้เฟืองทองได้ยังไงฮะ
พอได้นะขอรับคุณลำเพย
กูไม่พอที่กับกูนะมึงเล่นตัวนักนะไอ้เด็ด
หยุด
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นี่มึงกล้าทำกับกูแบบนี้เลยเหรอฮะ
ก็คุณลำเพยพูดไม่รู้เรื่องเอาแต่อาละวาดอยู่ได้
ก็ที่กูเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่ากูหึงมึงยังไงล่ะ กูไม่ใช่นางมาลัยหรอกนะที่จะปล่อยให้ผัวตัวเองไปไข่เลี่ยราดเป็นพญาเทครัวแบบเนี้ย
มันไม่ใช่อย่างที่คุณลำเพยคิดนะขอรับ
ปกป้องมันใช่ไหมรักมันมากใช่ไหม โอ๊ยปล่อย
ถ้าคุณลำเพยพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ก็ผมจะจับคุณลำเพยมัดแล้วนะขอรับ
ปล่อย
ไม่ปล่อย โอ๊ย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  คุณลำเพย
อีฟ้า มานี่แม่ลำเพยมึงคิดจะแย่งผัวกูเหรออีขี้ข้า เฟืองอย่าเป็นอะไรนะ เฟือง เดนเดนเฟืองตกบันไดช่วยด้วย เดน เฟือง
น้องเฟือง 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 ข้ารู้ว่าไอ้คุณหลวงเลวขนาดไหนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเลวขนาดนี้ เพราะข้าแท้ๆเอ็งถึงมาเจอเรื่องระยำตำบอนนี่
ช่างมันเถอะ แค่นี้เองเนาะ
เรื่องแค่นี้ที่ไหนน้องเฟืองไอ้คุณหลวงมันข่มขืนเองเลยนะ ไอ้ระยำนางเฟืองเป็นเหมือนน้องสาวกูแท้ๆมึงก็ไม่เว้นกูเคยนึกเสียใจที่ทำกับมึงแบบนี้เพราะยังไงมึงก็มีบุญคุณเลี้ยงกูมาคนใจสัตว์อย่างมึงควรจะต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้มันถึงจะสาสม
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ลูก
ลูกเองปลอดภัยดี เองนอนต่อเถอะ ข้าเรียกหมอมาตรวจตอนที่เองยังไม่ฟื้นหมอบอกว่าเองกับลูกปลอดภัยดี ทีนี้เองจะยอมนอนต่อได้หรือยังฮะ ถ้าเองไม่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเรียกหมอมาตรวจอีกรอบก็ได้นะ
ข้าไม่ได้ห่วงเรื่องนั้น
ถ้าเองไม่ได้ห่วงเรื่องลูก แล้วเองห่วงเรื่องอะไร
ข้าห่วงเรื่องคุณมาลัย
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารัก